สวัสดีค่ะ ป่านนะคะ ป่านเป็น DaVinci Resolve Certified Trainer จาก Blackmagic Design ค่ะ ในวิดีโอนี้ป่านจะมาสาธิตวิธีการสำรองข้อมูลและ Restore Project ผ่านการใช้งาน DaVinci Resolve Project Library ค่ะ สำหรับ DaVinci Resolve จะใช้วิธีการจัดระเบียบจากส่วนกลางในการจัดการโปรเจกต์ผ่านการใช้ Project Library ซึ่งเราก็แนะนำว่าควรให้มีการตั้งค่า Project Library ที่แตกต่างกันสำหรับโปรเจกต์ต่างๆ เช่น เราสามารถแบ่งโปรเจกต์ตามรายปี หรือตามซีรีส์ของรายการโทรทัศน์ หรือแบ่งตามช่วงเวลาก็ได้ค่ะ ซึ่งในการอัปเดตตัว DaVinci Resolve ทุกครั้งจะต้องมีการอัปเดต Project Library ด้วย เพื่อให้มีการสำรองข้อมูลสำหรับ Project Library ที่มีอยู่ เรามาดูกันค่ะว่าสามารถทำอย่างไรได้บ้างใน DaVinci Resolve 18 นี้ค่ะ ตอนนี้ป่านอยู่ที่ DaVinci Resolve นะคะ ซึ่งจะเป็นหน้าตัวจัดการโปรเจกต์ค่ะ เวลาที่เราเปิด DaVinci Resolve ขึ้นมานะคะ เราก็จะเห็นหน้าต่างนี้เป็นหน้าต่างแรกเลย ป่านจะมาที่ Local Project Library ค่ะ โดยที่มุมซ้ายมือของหน้าต่าง ป่านจะไปคลิกที่ปุ่มแสดงซ่อนตัว Library Project นี้นะคะ เมนูด้านข้างจะเปิดออกมาค่ะ เราจะสามารถเห็นรายชื่อของ Project Library ที่มีการเชื่อมต่ออยู่ในปัจจุบัน วิธีการสำรองข้อมูลให้ไปคลิกที่ไอคอนรายละเอียดตรงนี้ค่ะ ด้านขวามือของ Project Library หน้าต่างนี้จะแสดงข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Project Library ที่มีอยู่ในเครื่องของเรา ซึ่งเราสามารถทำแบบเดียวกันนี้ในการทำการสำรอง Project Library บนระบบ Network ค่ะ ให้เราไปคลิกที่ปุ่มสำรองข้อมูลนะคะ เลือก Location ที่เราต้องการค่ะสำหรับป่านตอนนี้ก็จะใช้เป็น Desktop นะคะ แล้วก็คลิกที่บันทึกค่ะ จะมีหน้าต่าง Pop up ขึ้นมาถามว่าเราต้องการสำรองข้อมูลใช่หรือไม่ เราก็คลิกที่สำรองค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็จะมีหน้าต่างแจ้งเราเหมือนกันค่ะว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมีไฟล์สำรองข้อมูลที่เป็นไฟล์นามสกุล .disdb ที่อยู่ location ที่เราต้องการแล้วนะคะ ตรงนี้เลย ต่อมาค่ะ ถ้าในกรณีที่เราต้องการดึงตัวไฟล์ .disdb นี้มาใช้งาน เราก็จะทำการเรียกใช้ขึ้นมาหรือที่เรียกว่าการทำการ restore ค่ะ เราก็จะกลับมาที่หน้าต่างตัวจัดการโปรเจกต์ใน DaVinci Resolve นะคะ เช่นเคยค่ะ เราจะไปที่ Library Project นะคะ ตรงรายชื่อของเราตรงนี้นะคะ วิธีการก็คือเราก็ไปที่ปุ่มไอคอนรูปตรงนี้ค่ะ ที่ชื่อว่ากู้คืนนะคะ เราก็จะคลิกค่ะ แล้วก็จะไปที่ location ที่เรามีการบันทึกตัวไฟล์ diskdb ไว้นะคะ เลือกที่ไฟล์นั้นค่ะ แล้วก็คลิกเปิดค่ะ ก็จะมีหน้าต่าง Dialog นะคะ ตอนที่เราจะเพิ่ม Library ให้ตั้งชื่อ Library Project ค่ะ อาจจะใส่ชื่อใหม่ก็ได้ หรือจะใช้ชื่อเดิมก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเลือกที่ตั้งที่เราต้องการที่จะเก็บข้อมูลนี้ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิก Open ค่ะ คลิกที่สร้างค่ะ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาถามอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่าเราต้องการที่จะกู้คืนไหม ก็คลิกกู้คืนค่ะ ก็หน้าต่างก็จะบอกค่ะว่าทำการ Restore สำเร็จแล้วนะคะ ตัวชื่อ Project Library ของเราก็จะมาขึ้นอยู่ใน list ของ Library Project ของเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถเลือกใช้งานได้เลย แล้วก็สามารถเริ่มต้นเปิดตัวโปรเจกต์ที่อยู่ใน Project Library มาใช้งานได้ค่ะ หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้เข้าใจวิธีการสำรองและ Restore Project Library ให้เข้าใจและใช้งานง่ายมากขึ้นนะคะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลได้ที่ blackmagicdesign.com ขอบคุณค่ะ